フフフフ。 วัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับช่วงนี้นะครับเราจะเข้ามาสู่ช่วงที่เป็นการคำนวณตัวเลขกันแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่นักศึกษาจะคุ้นเคยและต้องใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากนะครับแต่อาจจะไม่รู้ตัวว่าต้องใช้เมื่อไหร่นะครับหรือไม่รู้ตัวว่าคิดยังไงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่านะครับการแก้ปัญหาสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับนักศึกษาเคยทามาแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ แต่นักศึกษาไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะต้องวางแผนยังไงในการที่เจอปัญหาปุ๊บที่เป็นตัวเลขนักศึกษาจะเอาลงมาตั้งเป็นสรรมการคณิตศาสตร์ได้อย่างไรนั่นแหละนะครับวันนี้นะครับเรา,าเรียนเรื่องนี้แล้วหวังว่านักศึกษาทุกคนคงนําไปใช้ได้นะครับเอาเริ่มต้นครับการแก้สมาการเชิงเส้นตัวแปรเดียวสมาการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับหมายถึงอะไรสมราการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหมายถึงสมาการเชิงเส้นนะครับหรือสมาการที่สามารถเขียนอยู่ในรูป ax บวก b เท่ากับ0ย์ได้ นะครับ ax บวก b เท่ากับ0สมการเชิงเส้นคือสมการที่ตัวแปรที่เราต้องการคือตัวแปร x เนี่ยนะครับต้องมีเลขยกกำลังเป็น1เท่านั้นจะยกกำลังอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับและจะมีตัวเลขนะครับที่ปรากฏอยู่2ตัวนะครับคือตัว a กับตัว b ตัว a กับตัว b นี้เป็นตัวเลขที่ต้องปรากฏในสมการนะครับ a เมื่อคูณอยู่ไน้ x เราเรียกมันว่าสัมประสิทธิ์ถูกไหมครับต้องมีตัวเลข2ตัวนะตัวแปร1ตัวถูกไหมครับการแก้สมการนะครับ ง่ายเบสิกมากๆนะครับแต่นะครับครูจะขออ้างอิงนิยามและทฤษฎีบทให้หนักศ,าศ,าศาึกษาทราบไว้ด้วยว่าจริงๆแล้วมันมา,มาจากไหนนะครับเอาละครับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเริ่มต้นที่ตัวนี้ครับสมบัติที่ใช้ใน้การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวอันแรกสมบัติการหมุกด้วยจำนวนที่เท่ากันชื่อสมบัติต้องจาไว้ดีนะครับเพราะว่ามันใช้แบบนี้ครับนักศึกษาครับถ้านักศึกษาเรามี A กับ B เป็นไงกัน A กับ b เท่ากัน เดินพี่นักศึกษาสามารถที่จะท่าบวกตัวเลข2ตัวถูกไหมครับนักศึกษาบวก c เข้าไปครับบวก c เข้าไปทั้งสองข้างถ้าบวก2งข้างเท่ากันเลขก็ยังคงเท่ากันแล้วมันเกี่ยวข้องกับการแก้สมการอย่างไรล่ะนักศึกษาลองดูตรงนี้ครับมีสมการที่ว่า x ลบหนึ่งเท่ากับ3นักศึกษาจะหาค่า x โอ้โหก็ไม่เห็นจะยากเลยนะครับก็บอกว่าย้าย1เข้าไปบวกแค่นั้นเองนั่นคือผลที่เกิด ถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วตามทฤษฎีบทมันเป็นอย่างนี้นะนักศึกษาลองดูนะครับจะได้แก้สิ่งที่มันยากๆได้ดีขึ้น x ลบหอยู่เราต้องการตัวแปร x ไหมครับแต่มีใครมาเกะกะอยู่มีลบหเพราะฉะนั้นเราต้องทําให้มันหายไปอันนี้คิดแบบนักนิสสั์เป็นขั้นตอนนะมีอยู่ลบหนึ่งเอ๊ะทำยังไงให้ลบหนึ่งมันหายไปนักศึกษาก็ต้องบวกหนึ่งเข้าไปถูกไหมครับมันเท่ากับถูกไหมครับเหมือนมันบาลานซ์กันอยู่สองฝั่งนักศึกษาบ,บวกเข้าไปฝั่งเดียวได้ไหม ไม่ได้แน่ๆนักศึกษาต,ต้องบวกเข้าไปอีกฝั่งนึงด้วยถูกไหมครับบวก1ถูกไหมเพราะฉะนั้นพอบวกเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมฝั่งนี้ก็เลยหายไปกลายเป็น x ตัวเียถูกไหมครับปัญหาฝั่งนี้ครูจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้เป็น3ามบวกหก็จะได้เป็น4จริงไหมครับเห็นไหมซึ่งเราทํามาก่อนหน้านี้เราทํามาอย่างง่ายๆมากเลยเราก็บอกว่าอ๋อมีลบหก็ย้ายลบมาเป็นบวกถูกไหมครับจริงๆแล้วตามกฎคณิตศาสตร์ไม่ใช่นะมันคือการบวกด้วยเลขที่เท่ากัน2ข้างจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับอีกข้อหนึ่งลองดูนะครับถ้าตามกฎทางคณิตศาสตร์นะครับ x บวก5เท่ากับ2เอ๊ะต้องบวกด้วยจำนวนที่เท่าเท่ากันไม่ใช่หรอถ้ามีบวก5จะกำจัดยังไงนักศึกษามี x อยู่ถูกไหมเนศึกษาอยากให้5หายไปก็ต้องบวกเข้าไปด้วยเท่าไหร่ครับบวกเข้าไปด้วยเลขลบ5ถูกไหมบวกเข้าไปด้วยเลขลบ5ทั้ง2ฝั่งถูกไหมครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นบวกเข้าไปด้วยเลขลบ5แล้วตรงนี้ก็เป็นไงครับเหลือ x เดียวถูกไหมครับ x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ 2บวกลบ5ก็คือลบ5นั่นเองถูกไหมครับพันสองลบ5ได้เท่าไหร่ครับลบ3เนาะนะครับเห็นไหมครับเหมือนจะง่ายนะครับเหมือนจะง่ายนะแต่มีทฤษฎีบทนะครับเพราะฉะนักศึกษาต้องจาให้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการคูณละ่ะการคูณก็ต้องมีสมบัติการคูณเข้าด้วยจํานวนที่เท่ากันเช่นเดียวกันนะครับเนื่องสามี a เท่ากับ b นักศึกษาบอกว่านักศึกษาคูณอะไรเข้าไปก็ได้ครับแต่ต้องคูณเข้าไปทั้ง2ฝั่งนะ a คูณ C เห็นไหมครับครูเพิ่มคูณ C เข้ามา เพราะฉะนั้น b คูณ c เห็นไหมครับ b ก็ 4, ต้องคูณ4ด้วยต้องคูณทั้งสองฝั่งนะครับลองดูนะครับโจทย์ก็แรกครับ 2x เท่ากับ14อ้า 2x เท่ากับ14ถามว่าอยากได้ x การแก้สรรมการคือการหาค่าตัวแปรที่โจทย์ต้องการเพราะฉะนั้นตัวแปรตรงนี้มี x ตัวเดียวอยากได้ x ทำาไงครับใครเกะกะอยู่2ถูกไหมเพราะทําให้2หายไปทำอย่างไรนักศึกษรก็ต้องคูณด้วยอะไรเข้าไปครับ คูณด้วยเศษ1ส่วน2ถูกไหมครับถูกไหมครับ2คูณด้วยเศษ1ส่วนก็จะตัดกันหมดไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคูณฝั่งซ้ายก็ต้องคูณอะไรด้วยคูณฝั่งขวาด้วยถูกไหมครับจริงไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้2จะตัดทอนกันไปฝั่งซ้ายจะเหลือแค่ x ถูกไหมครับแล้วในฝั่งขวาก็จะกลายเป็น7ถูกไหมเห็นไหมครับนักศึกษา,าเหมือนกับที่เคยเรียนเคยรู้กันมาแล้วก็คือว่ามี2คูณอยู่ก็ย้าย2มาหาร แต่นี่เพิ่มทฤษฎีบทเข้าไปว่าอ๋อมันมาอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับครูเชื่อว่าคําถามนี้หลายคนก็คงค้างคาใจว่าเฮ้ยคูณอยู่ทำไมต้องย้ายมาหารนะครับเพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้นี่เองอีกข้อนึงนะครับดูง,ง,ง่ายๆนะครับ x ส่วน3เท่ากับ5อยากได้ตัวแปรอะไรอยากได้ตัวแปร x แต่ x ส่วน3คือหารด้วย3อยู่เพราะฉะนั้นศึกษาก็เลยคูณอะไรเข้าไปคูณ3ถูกไหมครับเพื่อให้ส่วน3มันหายไปก็ต้องคูณฝั่งนี้ด้วยถูกไหมครับเห็นไหมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คูณปุ๊บตัดกันไปปั๊บหายได้เป็น x 5คูณ3ได้15หรือสิ่งที่นักศึกษาเคยรู้มาว่าเห็นไหมครับส่วนอ๋อหารอยู่ย้ายหารคูณไขว้ขึ้นมาเห็นไหมมันก็ทฤษฎีบทเดียวกันนะครับแต่อ้างอิงด้วยการคูณด้วยจํานวนที่เท่ากันเข้าไปทั้งสองข้างนั่นเองการใช้ทฤษฎีบทนี้นะครับนักศึกษาจะนําไปแก้สมการได้เยอะขึ้นเพราะสมการพวกนี้เป็นสมการที่ค่อนข้างจะง่ายครูจะขอแก้ไปอย่างรวดเดียวเลยข้อแรกครับ 2x บวก5เท่ากับ11การแก้สมการบอกแล้วหลักการของคุณคือต้องการให้ได้ตัวแปร x เพราะฉะนั้น x ต้องอยู่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ 2x เท่ากับเท่าไหรครับ11แล้วย้ายตัวที่อยู่ไกลที่สุดไปก่อนหลักการแก้สมการนะครับมันก็เหมือนการแก้ผ้านั่นแหละนะครับไม่ได้ทะลึ่งนะเหมือนกับการถอดเสื้อผ้าหลักนักศึกษาครับนักศึกษาต้องถอดสิ่งที่อยู่ข้างนอกไปก่อนอย่างครูผูกคไทครูต้องถอดนคไทไปก่อนถูกไหมครับครูถอดเสื้อกออกก่อนได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเอาตัวที่อยู่ข้างนอกหรือตัวที่อยู่ไกล x ออกไปก่อนเพราะฉะน,นั้นตรงนี้นักศึกษาต้องย้าย5ไปลบก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ๆย้าย2ไปเลยนะครับหลายคนทําผิดซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับลบกันธรรมดาครับ 2x จะเท่ากับ6เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับใช้หลักการคูณด้วยตัวที่เท่ากันคือคูณด้วย1ส่วน2ถูกไหมครับก็คือเป็น6คูณด้วย1ส่วน2ถูกไหมครับหรือย้าย2ไปหานั่นเองเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับ x เท่ากับ3จบนะครับข้อต่อไปครับข้อที่2นะครับนักศึกษาดูครับ3คูณด้วย x ลบ2เท่ากับ9นะครับเหมือนกันนะครับเวลาถอดถอดไอตัวนอกไปก่อนนักศึกษาต้องการ x x อยู่นี่เพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่ว่าลบ2ย้ายไปก่อนนะลบ2มันอยู่ใกล้ชิด x เลยถูกไหมครับเห็นไหมมันลบกับ x ก่อนถูกไหมครับแล้วตัวที่อยู่ข้างนอกตัวนี้คือ3ครับเพราะฉะนั้นนักศึกษา x ลบ2ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ครับ ผลักตัวเขาอยู่ข้างนอกไป9ส่วน3ถูกไหมครับเพราะนั้น9้ส่วน3ก็เหลือ3ถูกไหมครับ x ลบ2เท่ากับ3เพราะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ3บวก2ถูกไหมครับก็จะเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองเท่ากับ5นะครับแต่ในชีวิตประจำวันนะครับโจทย์สมการพวกนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะออกมาเป็นตัวเลขให้นักศึกษาทราบกันให้แก้สมการหาค่ากันแค่นั้นนะครับในชีวิตประจำวันนักศึกษาจะต้องแก้จากสิ่งที่เป็น คำถามคำถามที่จะบอกว่ามากกว่ากันอยู่เท่าไหร่น้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ตัวแปรนี้ฉันไม่รู้ฉันจะหาไอตัวนี้ได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์คําถามครูจะรวมมาสําหรับโจทย์ที่นักศึกษาจะเจอบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มดูโจทย์ข้อแรกครับโจทย์ข้อแรกครับเกี่ยวกับอายุเมื่อ3ปีที่แล้วบิดามีอายุเป็น9้าเท่าของบุตรถ้าปัจจุบันบิดามีอายุเป็น6เท่าของบุตรแล้วในขณะนี้บุตรมีอายุกี่ปี ลักษณะการทําโจทย์ประเภทนี้ย้อนเวลานะมันมีอยู่ทั้งหมดกี่สถานาการณ์2นะครับนักศึกษาครับเพราะนักศึกษาจะยกตัวแปรอะไรขึ้นมานักศึกษาต้องตั้งออกเป็น2ส,สถานาการณ์นะเพราะฉะนั้นครับโจทย์บอกว่าอายุปัจจุบันขณะนี้บุตรม,มีอายุกี่ปีสิ่งที่โจทย์ถามเรามักจะให้เป็นตัวแปร x ครับเพราะฉะนั้นโจทย์เกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับอายุแยกให้ถูกปัจจุบันปัจจุบัน นะครับปัจจุบันแบ่งอายุเขาซะนะครับอายุเป็นอายุอายุใครบ้างครับมีบุตรและบิดาบอกแล้วเวลาทําโจทย์คณิตศาสตร์ไม่ต้องเขินเขียนได้เลยนะครับถ้าไม่ทราบเขียนไว้เลยครับปัจจุบันบุตรอายุเท่าไหร่อยากรู้ครับเป็น x ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ปัจจุบันบิดามีอายุเป็น6เท่าของบุตรเพราะฉะนั้นปัจจุบันบิดาอายุเป็นเท่าไหร่ครับ 6x จริงไหมครับเป็น6เท่าก็คูณ6เข้าไปนะครับแต่โจทย์บอกอะไรอีกครับเงื่อนไขของโจทย์เงื่อนง,งำที่โจทย์ให้มาเพิ่มขึ้นคือ3ปีที่แล้วเพราะฉะนั้น3ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วนี่ครับอายุคนเราจะต้องลดลงไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณบุตรเนี่ยอายุ x 3ปีที่แล้วก็เป็น x ลบ3 บิดาล่ะครับบิดาก็ต้องย้อนอายุด้วยเหมือนกันถูกไหมครับเป็นไปไม่ได้ที่เวลามากขึ้นแล้วเขาจะอายุเท่าเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นบิดา 6x ของเดิมเนี่ยก็ต้องลดไป3ด้วยแต่เงื่อนไขเขาบอกว่าอย่างไรเ็าบอกว่าเมื่อ3ปีที่แล้วถูกไหมครับเงื่อนไขตัวนี้คือเงื่อนไขเมื่อ3ปีที่แล้วนะบิดาเป็น9เท่าของบุตรเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องเอาเงื่อนไขเมื่อ3ปีที่แล้วตรงนี้มาคิดครับเมื่อ3ปีที่แล้วบิดา จะมีอายุเป็นเป็นคือ,อหมายเท่ากับนะ9เท่าของอายุบุตรของอายุบุตรเมื่อไหร่เมื่อ3ปีที่แล้วไม่ใช่เมื่อปัจจุบันนะเห็นไหมครับไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็แก้สรรมการออกมาครับ 9x ลบด้วย9คูณ3เป็น27ถูกไหมครับย้ายตัวแปร x ไปอยู่ข้างเดียวกันจะเน้นข้างที่ตัวแปรมากเป็นหลักจะได้ไม่ต้องติดเครื่องหมายลบนะเพราะะนั้น 9x ย้าย 6x มาลบ 6x ฝั่งนี้สิ่งตัวเดิมที่อยู่คือลบสามย้ายตัวเลขไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งซะลบยี่สิบเจ็ดครูย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นอะไรนะบวกยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครูลบกันครับเก้าเอกรลบหกเอกรเหลือสามเอ็กถูกไหมครับลบสามบวกยี่สิบเจ็ดเป็นยี่สิบสี่เพราะฉะนั้น,น,อน X, X, เอ็ X, ก,บ 3, บก 27, ะะ X, จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยย้ายสามไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นยี่สิบสี่ส่วนด้วยสามถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ย้อนกลับมาครับปัจจุบัน x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ24ส่วน3ก็เท่ากับ8ปีนั่นเองปัจจุบันบุตรอายุ8ปีนะครับลองทวนกันอีกทีนะครับยังยังไม่จบครับสำหรับโจทย์อายุนะครับอีกข้อหนึ่งครับอ้าวเรื่องนี้มีอัตราส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยน่าสนุกดีนะครับอัตราส่วนของอายุในเขียวตอนในดำนะครับเป็น2 ต่อ3นะครับและอีก7ปีถัดจากนี้อัตราส่วนของอายุของคนทั้งสองจะกลายเป็น3ต่อ4จงหาอายุของคนที่แก่กว่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีใครบ้างนะมีในเขียวกับในดําถูกไหมครับนะในเขียวกับในดําเพราะฉะนั้นในเขียวครับมีในเขียวกับในดําเริ่มต้นที่อะไรเลยเริ่มต้นที่ปัจจุบันปัจจุบัน ณปัจจุบันปัจจุบันนะครับนายเขียวต่อนายดเป็น2ต่อ3อัตราส่วนเคยเรียนมาแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอัตราส่วน2ต่อ3ครูก,ก็สมมุติให้เป็น 2x กับ 3x ได้ไหมครับครูไม่รู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าเป็น2ต่อ3ถูกไหมครับอัตราส่วนเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็น 2x ตรงนี้ก็ต้องเป็น 3x ถูกไหมครับจะเป็น2ต่อ3ต่อไปบอกว่าเวลาผ่านไปกี่ปี 7ปีถัดจากนี้เพราะฉะนั้นเอา7ไปทำอะไรไปบวกครับอีก7ปีอีก7ปีครับ7ปีถัดจากนี้จึงต้องเป็น2 x บวกด้วย7คนนี้ก็เป็นนะครับ3 x บวกด้วย7ถูกไหมครับอายุต้องบวกกันไปเหมือนเดิมนะครับอัตราส่วนณ7ปีตรงนี้เห็นไหมครับโจทย์บอกว่าณเ็ดปีตรงนี้อัตราส่วนจะเปลี่ยนใหม่แล้วกลายเป็นเท่าไหร่ เป็น3ต่อ4อัตราส่วนตรงนี้จะกลายเป็น3ต่อ4ีัแต่หนังสามมาขึ้นเลยครับอัตราส่วนก็คืออะไรนั่นเองก็คือการคิดเศษส่วนนั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเท่าไหร่ครับ 2x บวก7ส่วนด้วยนะครับ 3x บวก7จะต้องเท่ากับ3ต่อ4เห็นไหมครับพันการแก้สรรมการก็เหมือนเดิมไม่ได้ยากเลยนะครับคูณ ค่มีหารย้ายเป็นคูณถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับสังเกตไหมว่า x เ,เป็นตัวหารอยู่ถูกไหมครับฝั่งนี้หารอยู่ถูกไหมครับฝั่งนี้ก็หารอยู่ก็คูณไข้ขึ้นไป4เท่าของ2 x บวก7จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ3เท่าของ3 x บวก7จริงไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับคูณแจกแจงเข้าไปนะ8 x บวกด้วย28ถูกไหมครับ 9x บวกเท่าไหร่ครับ3คูณ7เป็น21ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นย้าย x ไปอยู่ข้างเดียวกันเน้นฝั่งที่มากไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่ติดลบนะเพราะฉะนั้นตัวน,นี้ 9x ย้าย 8x มาลบ28ก็ย้าย21มาลบเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับ7เอาละเห็นคำตอบเป็น7ตอบเลยหรือเปล่าอย่าดีใจจนเกินเหตุนะครับ ดูคำถามของโจทย์ทุกครั้งคำถามเขาถามว่าจงหาอายุของคนที่แก่กว่านะครับถ้าไม่ได้ถามอะไรก็คือถามณนะปัจจุบันนั่นแหละนะครับเพราะนั้นอายุของคนที่แก่กว่าครับนักศึกษาครับเขียวกับดําใครน่าจะแก่กว่าดาถูกไหมครับเพราะดาเป็น3เท่าเพราะฉะนั้นเอา x ที่ได้ครับย้อนกลับมาแทนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในดาครับจะอายุเท่ากับกี่ปีครับ3คูณด้วย7ก็เท่ากับ 21ปีปัจจุบันนายดำจะมีอายุเท่ากับ21ปีมีโจทย์ปัญหาอีกหลายแบบเลยนะครับให้นักศึกษาได้ลองทำและได้ลองคิดเลขดูนะครับที่ผ่านมาตะกี้นะครับการหาอายุถูกไหมครับพยายามแบ่งเป็นช่องๆนะครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับแบ่งเป็นช่องๆแล้วก็หาดูว่าปัจจุบันอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับเงื่อนไขณเวลาไหนดูดีๆนะครับเอามาคิดคำนวณดูนะครับมีอีกครับ อันนี้ใกล้ตัวมากครับโจทย์ปัญหาประเภทที่2ครับโจทย์ปัญหาประเภทกําไรและขาดทุนครับโจทย์ปัญหากําไรขาดทุนอ่ะลองมาดูโจทย์กันครับซื้อส้อมมาจำนวนหนึราคากิโลกรัมละ10บาทเมื่อขายออกไปในราคากิโลกรัมละ12บาทจะได้กําไรทั้งหมด200บาทถามว่าซื้อส้อมมากี่กิโลกรัมอีกแล้วนะครับโจทย์สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับนักศึกษาต้องหาตัวแปรของเราให้เจอ ตัวแปรคืออะไรคือสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามว่าซื้อส้อมมากี่กิโลกรัมนักศึกษาให้ตรงนี้เป็นตัวแปรของเราเลยครับสมมุติซื้อส้อมมา x กิโลกรัมคำถามข้อนี้เขาบอกกาไรเท่าไหร่ครับกําไร200บาทเพราะฉะนั้นขึ้นมาเลยครับกาไร200บาทกําไรเท่ากับ200บาทถูกไหมครับกําไรคืออะไรครับนักศึกษาต้องแปลง แปลงออกมาครับกำไรคือเราขายได้มากกว่าทุนถูกไหมครับพันกำไรนึกษาปแปลงออกเป็นขายลบด้วยทุนถูกไหมครับราคาขายลบด้วยทุนออกไปยังคงเท่ากับ200ถูกไหมครับหน่วยครูของไม่เขียนตอนจบตอนเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นคําถามครับส้มราคาขายขายกิโลกรัมละ12บบาทแต่เราขายแค่กิโลเดียวไหมไม่ใช่เราซื้อมา x ก,กิโลเราก็ต้องขายให้หมดถูกไหมครับนะครับถ้าโจทย์ไม่พูดอะไรเพิ่มคือเราขายหมดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขายคือเท่าไหร่ครับ กิโลกร,รัมละ12บาท x กิโลกร,รัมก็เอามาคูณด้วย x ถูกไหมครับทุนละครับทุนเป็นเท่าไหร่ทุนกิโลกร,รัมละกี่บาททุนกิโลกร,รัมละ10บาทเพราะฉะนั้นลบด้วย10บาทกี่กิโลครับ x กิโลถูกไหมทันไหมครับต้องเท่ากับเท่าไหร่พอดี200เห็นไหมครับโจทย์ที่ง่ายๆเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อนี้ครับลบออกไปครับ1 2 x ลบ1 0 x ก็จะเหลือเป็น 2x ถูกไหมครับ 2x เท่ากับ200เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับมี2คูณถูกไหมครับก็หาร2ทั้ง2ฝั่งถูกไหมครับจะกลายเป็น200ส่วนด้วย2เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับง่ายๆข้อนี้เท่ากับ100นะครับ100ตรงนี้คือ100อะไรครับกิโลกรัม อย่าไปสับสนกับหน่วยตัวแรกนะครับหน่วยตัวแรกเป็นเงินบาทถูกไหมครับแต่ตัวปลาย x ที่เราต้องการจะหาเนี่ยเป็นน้ําหนักของมันซึ่งเป็นกิโลกรัมนั่นเองนะครับโจทย์กําไรขาดทุนไม่ยากหรอกครับนะครับเพียงแต่ว่าหาให้เจอว่านะครับส่วนไหนคือทุนส่วนไหนคือขายนะครับโจทย์ลักษณะประเภทอื่นๆโจทย์ประเภทนี้น่ากลัวครับโจทย์ลักษณะอื่นเนี่ยบางครั้งเราไม่มีรูปแบบที่มันแน่นอนตายตัวมากนะักเราจำเป็นต้องคิดรูปแบบในหัวเอง นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับโจทย์อันแรกเกี่ยวกับจํานวนครูยกตัวอย่างให้ง่ายที่สุดก่อนนะครับจำนวนเต็ม3จํานวนเรียงกันนักศึกษามีจํานวนเต็มจํานนว3จํานวนเรียงกันครับซึ่งเป็นจํานวนเต็มด้วยมีค่ารวมกันได้27จงหาจํานวนทั้ง3นะครับข้อนี้เอาจํานวนเต็ม3จํานวนเรียงกันโดยไม่บอกว่าคู่หรือคี่เพราะฉะนั้น3จํานวนนั้นนะครับนักศึกษาไม่รู้เลยสักจํานวนหนึ่งแต่ต้องการให้ได้เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว จึงกำหนดให้ตัวที่น้อยที่สุดเป็นอะไรซะเป็น x ตัวถัดไปมันเรียงกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็น x บวก1ถูกไหมครับอีกตัวหนึ่งก็เป็น x บวก2เห็นไหมง่ายมากเลย3จตัวนเีเรงกันมีค่ารวมกันมีค่ารวมกันให้เอามาทำอะไรกันครับก็เอามาบวกกันนั่นเองเพราะ x บวกด้วย x บวก1บวกด้วย x บวก2 จะรวมกันเป็นย17เห็นไหมครับรวมกันเป็น27ที่เหลือก็จัดการแก้สรรมการครับนัึกษาเก่งกันทุกคนแน่นอนแต่โค้อบอกมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้น x บวก x บวก x เป็นกี่ x นะครับ3 x นะเพราะฉะนั้น1บวก2ก็เป็นบวก3นะครับ27อยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับแก้สรรมการถูกไหมแก้สรรมการบอกแล้วค่อยๆถอ,อดนะครับ x 3 x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ27ก็ลบ3 27-3จลบ3ะเหลือ24ถูกไหมครับยังคงเป็น 3x อยู่เพราะฉะนั้น x จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ24แล้วย้ายมาหาร3ก็จะเท่ากับ8ที่วดอยู่ตรงนี้ครับนักศึกษาบอกแล้วทุกครั้งในคณั้นี้นักศรกษาจะตอบเนี่ยได้ x ปุ๊บแต่ละคนดีใจได้คําตอบแล้วเย้ yeah, ได้แล้วได้ x แล้วตอบไม่ได้นะดูก่อนจทยถามอะไรครับจงหาจำนวนเต็มทั้ง3เพราะฉะนั้นตอบ8ตัวเดียวไม่ถูกเพราะฉะนั้นข้อนี้ จำนวนเต็มทั้ง3คืออะไรครับตัวแรก x ก็คือ8ตัวต่อไปบวก1ไปก็เป็น9และอีกตัวหนึ่งบวก1ไปก็เป็น10นะ8 9 10นะครับอย่าตอบตัวเดียวนะครับครูสาหา x ได้แล้วนะครับถ้าตอบไม่ตรงคำถามก็ผิดไปนั่นเองนะครับอ้าวปิดกันด้วยโจทย์ยากๆก,กันสักข้อหนึ่งนะครับโจทย์ข้อนี้นะครับไม่ยากมากหรอกนะครับครูคิดว่านักศึกษาได้ทำได้แต่จะต้องใช้เซนตนิดหนึ่งนะใช้ชีวิตประจำวันนิดหนึ่งอ่ะดูครับ ใชยก็หนึ่งมีเหรียญ5บาทและ10บาทรวมกันทั้งสิ้น12สองเหรียญเมื่อนํามารวมกันแล้วนะครับได้เงินจํานวน85บาทถามว่าเขามีเหรียญอย่างละเท่าไหร่เอาละสิเพราะฉะนั้นข้อนี้มีเหรียอะไรครับมีเหรียห้าเนาะกับมีเหรียน10ใช่ไหมครับทั้งหมดมีรวมกันกี่เหรียญจำนวนเหรียมีทั้งหมด12เหรียญถูกนไหมครับมี1ิเหรียญนักศึกษาบอกว่า